สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะที่ช่องไร่กาญจนาแอนฟาร์มฮักนะคะพี่น้องก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้สาวเลี้ยงงัวคนนี้นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะโปรแกรมประจำปีฉีดอ่าบำรุงถ่ายพยาธิงัวอยู่ที่คอกงัวบ้านๆของผู้สาวเลี้ยงงัวเนาะค่ะมื้อนี้ก็พี่หมอประจำฟาร์มเฮาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง พี่เอกตาเนาะค่ะหมอเอกนะคะเฮาก็สิได้มาฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิเนาะค่ะแล้วก็ตรวจท้องให้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องมาไปเบิ่งนำกันกับแน่เลยค่ะก็ทีมงานพี่หมอเอกเนาะค่ะก็สิมาฉีด ซุ่มกลุ่มนี้ก็สิเป็นบักเทิกเนาะค่ะสามไส้
ตอนนี้ก็กำลังสิคล้องงัว
ค่ะสำหรับมื้อนี้แนนก็สิพาพี่น้องอ่ากลุ่มผู้ที่รักงัวนำกันเนาะค่ะมาเบิ่งการฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงในรอบปีของทางคอกของเฮาเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีก็เป็นโปรแกรมรอบปีหรือว่าโปรแกรมประจำปีของทางไร่กาญจนาแอนฟาร์มฮักเนาะค่ะได้นำทีมงานพี่หมอประจำคอกเฮานี่แหละค่ะพี่น้องพี่หมอเอกตาหรือว่าเฮารู้จักกันดีก็คือหมอเอกตาเนาะค่ะได้มาอ่าฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิในรอบปีของเฮาเนาะค่ะพี่น้องพี่หมอเพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะมื้อนี้ถึงคิวเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาเบิ่งความเรียบร้อยในคอกให้บ่ว่าสิเป็นงัวท้องงัวสาวงัวแม่ลูกอ่อนหรือว่างัวแม่นางงัวเกิดใหม่เนาะค่ะเพิ่นก็มาเช็คอาการให้เบิดซุโตเนาะค่ะมาฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ตรวจท้องให้พร้อมเนาะค่ะพี่หมอเพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะสามารถปรึกษาได้ทุกรายละเอียดบ่ว่าเรื่องน้อยเรื่องเรื่องใหญ่ก็ปรึกษาได้ตลอดเนาะค่ะในเมื่อหามันเกิดขึ้นกับงัวเฮาก็สามารถปรึกษาได้เนาะค่ะก็เลยได้เป็นหมอประจำคอกเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็เลยพาทีมงานมาฉีดยาบำรุงแล้วก็ฉีดยาถ่ายพยาธิให้งัวของแนนเนาะค่ะให้มันอ้วนมันพีขึ้นให้มันกลับสัดเร็วจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งการฉีดยานำกันกับแนนเนาะค่ะว่างัวแต่ละโตสิเป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่ฉีดไปแล้วจั่งซี้สิอ้วนสิพีสิกินหญ้าเก่งสิกลับสัดเร็วบ่เนาะค่ะมาไปเบิ่งนำกันในโปรแกรมรอบปีฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิเนาะค่ะพี่น้องมาไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ค่ะสำหรับคอกนี้เนาะค่ะก็มีแม่นางสามตัวเนาะค่ะอีกตัวหนึ่งนี่ก็คือท้องแก่แม่สอยแล้วเนาะค่ะก็บ่สามารถที่สิฉีดยาบำรุงหรือว่าถ่ายพยาธิได้เนาะค่ะเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อก็ ก็ฮอดครบกำหนดคลอดตอนนี้พี่หมอเอกก็กำลังใส่ขุมหนังให้น้องกันยาเนาะค่ะได้ครบ อ่าอายุนี่ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วเนาะค่ะใส่ขุมหนังแล้วเราก็สิเหี่ยเชือกให้มันลึงเชือกจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อบ่ให้มันแคะให้เวลามันจับก็จับง่ายเนาะค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็บ่แคะอยู่แล้วสามารถจับลูบคลำได้แต่ว่าเราก็อยากให้ใส่ขุมหนังให้เนาะค่ะเพื่อเกิดความสวยงามเพื่อความสง่างามเนาะค่ะความสวยเนาะค่ะของงัวเนาะค่ะตอนนี้พี่เอกก็เหี่ยเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเราก็สิฉีดยาบำรุงให้ ฉีดยาถ่ายพยาธิให้เนาะค่ะ ค่ะพอเสร็จจากคอกนั้นแล้วเราก็มาสู่คอกน้องจิ๋มเนาะค่ะน้องจิ๋มก็สิฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิเนาะค่ะจิ๋มก็ได้ประมาณสี่ห้าเดือนถึงหกเดือนแล้วเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิฉีดยาบำรุงแล้วก็ถ่ายพยาธิให้น้องอ่าใหญ่เนาะค่ะกินหญ้าเก่งให้ใหญ่ขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะให้ อ่า แม่สิออกนมแม่เร็วเร็วให้แม่กลับสัดจั่งซี้เนาะค่ะทางนี่ก็เป็นทีมงานของพี่หมอเอกเนาะค่ะก็กำลังฉีดยาให้งัวเนาะค่ะมีสองชนิดก็คือยาอ่าบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิเนาะค่ะพี่น้อง พอเสร็จจากคอกน้องจิ๋มเราก็สิเขยิบไปอีกคอกหนึ่งเนาะค่ะก็คือคอกอ่าน้องหมูเนาะค่ะกับแม่นางได้สองปีกว่าแล้วเนาะค่ะก็สิฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็บำรุงให้ห่ากลับสัดเร็วเนาะค่ะแม่นางตัวนี้ก็บ่ทันได้บ่ทันได้ผสมเนาะค่ะเราแต่ได้สองปีก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเพื่อฉีดแล้วบำรุงแล้วมันขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะเราก็สิได้มาอ่าผสมพันธุ์ให้เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นการบำรุง ก่อนในรอบปีเนาะค่ะพี่น้องในต้นปีเรานี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะปีใหม่มาเราก็มาตรวจท้องมาฉีดยาบำรุงแล้วก็มาถ่ายพยาธิในต้นปีเนาะค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะในต้นปีของเราหลังจากนี้เราก็สิคอยพัฒนาหรือว่าบำรุงงัวเราให้มันกลับสัดให้มันขึ้นให้มันได้ปีละลูกเนาะค่ะพี่น้องถือว่านี่ล่ะกำไรของการเลี้ยงงัวก็คือการเบิ่งการแยงการผลิตลูกได้ปีละลูกจั่งซี้เนาะค่ะถือว่าเป็นกำไรของการเลี้ยงงัวถึงแม้ว่ามันสิขายอ่าบ่อั่นทันได้กำไรของมันก็อยู่นำขี้งัวอยู่นำลูกนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องขี้งัวเราก็เอาไปใส่ไร่ได้ลูกเราก็ถือว่าเป็นผลผลิตปีละลูกก็ถือว่าเป็นกำไรเป็นเงินทุนในการสะสมเนาะค่ะ เงินเราออมไว้ในธนาคารดอกเบี้ยก็น้อยแต่ว่าเรามาลงทุนในการเลี้ยงงัวเราก็เห็นโตมันเนาะค่ะได้ปีละลูกก็ถือว่าเป็นเงินออมถึงว่ามันสิได้น้อยหรือว่าขายบ่ทันออกจั่งซี้ก็ถือว่าเราเห็นเราก็มีทุนในการลงจั่งซี้เนาะค่ะเป็นการลงทุนบนดินได้เห็นโตได้เลี้ยงได้มีความสุขนำมันเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของการเลี้ยงงัวไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง
ถังน้ำ
น้ำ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  ผมลงตำสีตั้งแต่ปุ๊บเฮ้ยบด ก็ถือไปให้มันก็ไปถือให้เขาอีดีเนาะ ฮัลโหล เออ ไปละโอเค ว่า ว่าไหน เขาไม่แก้วบ่
ค่ะสำหรับคอกนี้เนาะค่ะก็เป็นคอกแม่สิงหาเนาะค่ะเราก็สิทำการตรวจท้องเนาะค่ะตอนนี้คุณหมอก็กำลังพานเสือกงัวเข้ามุมเนาะค่ะซึ่งแม่สิงหานี่ผสมไปได้สองเดือนแล้วเนาะค่ะก็เลยสิทำการล้วงตรวจท้องเบิ่งว่าติดอีหลีบ่ตั้งครรภ์อีหลีบ่ได้ประมาณจักเดือนแล้วเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้หมออ่าก็กำลังพานเสือกเนาะค่ะเพื่อที่สิล้วงตรวจท้องเบิ่งว่างัวตัวนี้ท้องไปจั่งซี้เนาะค่ะถ้าบ่ท้องเราก็สิได้วางแผนในการเลี้ยงถูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้คุณหมอก็กำลังใส่ถุงมือยางเนาะค่ะเพื่อที่สิล้วงตรวจเบิ่งมดลูกว่ามดลูกนี่อ่าที่ผสมไปแล้วมีการตั้งท้องบ่เนาะค่ะตอนนี้เราก็เป็นวิธีการอ่าในการตรวจท้องเนาะค่ะแบบอ่าล้วงเบิ่งเนาะค่ะบ่แม่นอัลตราซาวด์เนาะค่ะซึ่งการตรวจท้องก็สิมีหลายรูปแบบหนึ่งก็คือการล้วงเบิ่งสองก็คือการอัลตราซาวด์คือคนนี่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการล้วงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะมาเบิ่งวิธีการล้วงตรวจท้องของทีมงานพี่หมอเอกนำกันเนาะค่ะว่าผลมันสิเป็นจั่งใดว่าตั้งท้องหรือบ่ตั้งท้องเนาะค่ะก็มาคอยลุ้นนำกันกับแนนเนาะค่ะพี่น้องว่าแม่สิงหานี่สิตั้งท้องบ่เนาะค่ะพี่น้อง
เกี้ยนไหม เกี้ยน แทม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  ของมาดามมันยังอ้วนมันยังมีลูกก็ยังเห็นชัดนะลงลงลิงครับเห็นกระดูกเลย มึงจับไปก่อนขา ไอ้วัวจะไปถึงอวัยวะเพศ ตัวเมียครับ <laughs>
เบิดแล้วยังของสุดท้ายของ ทางใด
กินแล้ว
เสียดเบิดแล้ว เหลือของนี่ของสุดท้าย
ค่ะตอนนี้อ่าทีมงานพี่หมอเอกเนาะค่ะก็คลำเบิ่งแล้วก็เลยบอกว่าบ่แน่ใจว่าท้องหรือบ่ท้องเนาะค่ะก็เลยเปลี่ยนผู้ไปล้วงเนาะค่ะให้พี่หมอเอกลงไปล้วงเบิ่งว่าท้องบ่เนาะค่ะตอนนี้พี่หมอเอกก็กำลังสิลงไปล้วงเบิ่งว่ามันท้องอีหลีบ่เนาะค่ะก็สิเป็นอายุครรภ์อ่อนอ่อนหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะก็สิให้พี่หมอเอก อ่าล้วงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้พี่หมอเอกก็ลงมือล้วงเองแล้วเนาะค่ะพี่น้องว่ามันท้องหรือบ่เนาะค่ะ ค่ะพี่หมอเอกล้วงแล้วเนาะค่ะผลปรากฏว่าท้องเนาะค่ะท้องอ่อนๆอยู่เนาะค่ะก็ถือว่าแม่สิงหาของเฮาท้องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะหลังจากตรวจท้องแม่สิงหาเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าอ่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องก็ท้องได้อายุครรภ์อ่อนๆนะคะตอนนี้ก็มาคอกสุดท้ายแล้วเนาะค่ะก็เป็นคอกน้องวีโก้ก็กำลังสิกรอกยาถ่ายพยาธิเนาะค่ะแล้วก็ฉีดยาบำรุงเนาะค่ะพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เป็นคอกสุดท้ายของทางคอกไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮักแล้วเนาะค่ะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานพี่หมอเอกทุกๆคนเนาะค่ะที่มาเบิ่งมาแยงชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นการตรวจท้องการฉีดยาถ่ายพยาธิหรือว่ายาบำรุงทุกๆโตเนาะค่ะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานหลายๆเนาะค่ะที่มาเบิ่งมาแยงพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันเนาะค่ะสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องทุกอย่างเนาะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับทีมงานในมื้อนี้เนาะค่ะ
มันก็สอด
ตอนนี้พี่หมอเอกแล้วก็ทีมงานก็ได้ฉีดอ่ายาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงให้ครบทุกคอกแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะประมาณเกือบอ่ายี่สิบกว่าโตเนาะค่ะเทิงแม่ลูกอ่อนแล้วก็ลูกน้อยเนาะค่ะยาถ่ายพยาธิเทิงฉีดเทิงกรอกเนาะค่ะก็เป็นโปรแกรมประจำปีของทางคอกของเราเนาะค่ะก็มีพี่หมอดีๆประจำคอกของเราเนาะค่ะมาตรวจเช็คทุกระยะในรอบปีเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้แนนก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้สาวเลี้ยงงัวคนนี้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ